ไม่ติดหรอกใช่ไหม พูดถึงงานวันนี้หน่อยแล้วกันนะคะ
ครับผมวันนี้ Tesco Lotus ครับผมวันที่
พรีเซนเตอร์เจ แอปเปิลแจ๊ส
ครับผมวันนี้ก็ คือ Tesco Lotus แจก Apple Jazz
เออ
1 ล้านลูกแต่เมื่อวานครับผมวันนี้ผมก็มาร่วมแจก ด้วยส่วนหนึ่งครับผมมาร้องเพลงมาเล่นเกมกับแฟนคลับ
เป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้างวันนี้
อืม
คะวันนี้แฟนๆ
ฟินกับแฟนคลับ
ก็สนุกครับเล่นเกมไปหลายเกมครับผม
อืมมีปงมีป้อนแอปเปิลด้วย
ใช่
เห็นว่าทัวร์ทั่ว
อร่อยไหมครับเรา
อร่อยบางชิ้นก็เค็มๆครับผม
<laughs>
มีแซวอ่ะมีแซวแฟนคลับด้วยดูดิ
เออ
สนิทกันนะเป็นแฟนคลับ
อืม
ส่วนใหญ่ก็คือที่มาก็เป็นแฟนคลับที่มาบ่อยๆอะไรอย่างนี้เราก็แกล้งได้อะไรอย่างนี้ครับผม
อืม มีเกมมีเต้นด้วยแอปเปิลแจ๊ส
ครับ จริงๆ <laughs> เต้นในนี่ไงที่เป็น
เออที่กำลังมาแรงเนาะ
TPAP อะไรอย่างงี้ครับก็ Apple ไงมันมี Apple พอดีเขาก็เอามาเล่นกันเป็นอีกกิมมิคเฉย
อืม
ค่ะในฐานะพรีเซนเตอร์นะคะ Apple ของเรา ดีเลิศขนาดไหนคะ
ๆครับผม Apple คือ Apple Jazz มันเป็น Apple ที่
สด
มาจากนิวซีแลนด์แล้วมันก็กรอบกว่ามันรสชาติเข้มข้นกว่าเหมาะกับวัยรุ่นครับผม
เออ
เดินหน้านิดนึง
อืม
ครับ
เดินหน้านิดนึง
เดินหน้านิดนึงค่ะไม่มีใครล้วงกระเป๋าโอเคค่ะ
เออ
โอเคอ่ะถาม
อะ
อ่า
ถึงข่าวนิดนึงค่ะ
ครับ
กับข่าวครับที่ปิดตำนานคู่จิ้นพี่จอยยังไงครับ
ค่ะบอกว่าเริ่มที่คู่จิ้นก่อน
จริงๆวันนี้เนี่ยอยากจะขอโทษก่อนครับขอโทษทุกคนเลยที่มีรายชื่ออยู่ในข่าวเนี่ยรวมถึงพี่จอยด้วยว่าข่าวที่ออกมามันก็ไม่ใช่ข่าวที่ดีเท่าไหร่แล้วก็ในโซเชียลก็ได้อ่านบ้างครับมัน
อืม อืม
ก็จะมีคนไปว่าคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ยต้องขอโทษแทนทุกคนด้วยครับ
จริงๆแล้วจบจริงไหมคะ
จริงๆได้คุยกับพี่จอย
อะไรนะฮะ
จริงๆนี่คืออวสานจริงไหมคะ
จริงๆอวสานจริงไหมคือเล็กว่าเล็กกับพี่จอยตั้งแต่ เป็นคู่จิ้นกันมาเนี่ยมันก็แล้วแต่คนอยู่แล้วว่า ใครจะจิ้นหรือใครไม่จิ้น
อืม
ซึ่งเราสองคนก็ เขาเรียกว่าอะไรเราก็ทำงานด้วยกันมาฮะ
อืม
ถามว่าอวสานไหมเล็กว่า ก็แล้วแต่คนมองเหมือนกัน
อืมคือเขาบอกว่าเราไม่ได้
ไม่ได้คุยกับพี่จอยบ้างไหมคะ
ได้คุยครับได้คุยก็ เขาเรียกว่าอะไรเราก็ห่างๆกันนะฮะเพราะว่า
อืม
เดือนที่แล้วก็งานเยอะมากทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เจอกัน
ห่างจากสถานะไหนเอ่ย
ฮะ
ห่างจากสถานะไหน
ก็หมายถึงเจอกันน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยครับแค่นั้น
เขาบอกว่าห่างตั้งแต่หลังจากแฟนมีตติ้งอันนี้จริงไหมครับ2เดือนแล้วที่เรา
ไม่ได้ทะเลาะ
อะไรนะฮะ
ไม่ได้แบบติดต่อหรือแบบเจอพี่จอยอะไรอย่างเงี้ยอืม
meeting ที่เพิ่งจัดไปอ่ะ คือเริ่มห่างตั้งแต่งาน fan
แฟน
หลังแฟน
meeting
meeting
อืม
fan meet อ่ะ
ธีรณี
เออเออ
meeting ธีรณีก็คือเรา ก็เจอกันน้อยลงคุยกันน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าไม่ได้ทะเลาะอะไรกัน
อืม
คือตกลงว่าจะ คนไม่ได้มองว่าเป็นแค่คู่จิ้นเอาง่ายๆเหมือนเราเลิกกันอ่ะเออ
ครับ ก็จริงๆก็ คือพี่จอยก็เป็นผู้หญิงที่สนิทที่สุด อยู่แล้วครับก็อย่างที่บอกฮะก็ค่อยแค่ไม่ค่อยได้เจอกันแล้วก็ไม่ค่อยได้คุยกันแค่นั้นเอง
กับข่าวที่เกิดขึ้นมาเราได้มีการพูดคุยกับพี่จอยไหมครับเพราะพี่จอยดูค่อนข้างที่จะเสียหาย เพราะมีมือที่ 3 ด้วย
ใช่ๆก็จริงๆก็อยากจะขอเลยขอทุกๆคนเลยครับว่าแบบ คืออย่า คือเวลามันมีข่าวเงี้ยมาคนจะชอบแบบ ไปขุดไปคุ้ยไปพูดไปนู่นเรื่องนู่นเรื่องนี้อะไรเงี้ยแล้วก็มา ไม่ใช่แค่เล็กโดนแต่ว่าทุกคนโดนพี่จอยโดนอะไรเงี้ยก็อยากจะให้ อย่าไปพูดถึงเรื่องเก่าๆหรือแบบ อะไรเงี้ยเพราะว่ามันไม่มีอะไรดีขึ้นมา
อย่างตั้งแต่มีข่าวเราคุยกับพี่จอยไหมคะ
อย่างข่าวนี้ คือเรารู้สึกว่าอะไรที่มัน ผิด
คุยครับคุย
สิ่งที่แบบคุยกันนี่คือยังไง
พี่จอยว่าไงบ้าง
พี่จอยว่าไงบ้าง
อาเล็กแบบ อธิบายให้เข้าใจหรือยัง
ใช่ครับเป็นประมาณนั้นเพราะว่าข่าวที่ออกมาหลายๆอย่างมันค่อนข้างรุนแรง แบบ
อืม
หลายๆอย่างครับเราก็มีคุยๆกันบ้างว่ามันแบบจริงๆมันเป็นยังไงอะไรงี้ครับ
อย่างข่าวนี้คือเรารู้สึกว่ามีอะไรที่แบบไม่ใช่หรือแบบผิดเพี้ยนไปจากความจริง
คือจริงๆ เล็กปกติไม่ค่อยได้ตามข่าวตัวเองหรือว่าไม่ได้ตามข่าวบันเทิงแต่เรื่องเนี้ยตามเพราะว่ามันมีชื่อหลายๆคนออกมาอะไรเงี้ยครับก็อ่าน
อืมกับน้องปางล่ะครับหลายๆคนบอกว่าเขาตั้งใจที่จะแชร์ข่าว
คือ
เรื่องคู่จิ้นอวสานคู่จิ้นอะไรเงี้ย
คือปรางเนี่ยเล็กว่า คือเล็กว่าเรื่องแบบเนี้ยสมมุติว่าเป็นเราอะขอโทษครับคือสมมุติว่าเป็นเราเล็กว่าคือถ้าเกิด ไปกดแชร์จริงๆเนี่ยเล็กว่ามันมีแต่เรื่องเสียอยู่แล้วอะมันเหมือนเอามีดปาดคอตัวเองอะเล็กว่าปรางไม่น่าทำตั้งใจทำแบบนั้นจริงๆหรอก
อืมแสดงว่าเราก็เชื่อในสิ่งที่เขาให้สัมภาษณ์มาใช่ไหมครับ
อืม ใช่แล้วด้วยความที่เล็กเป็นเพื่อนกับปรางเนี่ยครับเล็กรู้ว่า
อืม
เป็นนิสัยเป็นไงเขาไม่ใช่คนแบบนั้นนะครับก็อยากให้ใจเย็นๆกัน
อืม เขาได้มีโทรมาขอโทษเราไหมครับเพราะว่าเหมือนแฟนคลับก็ยังโจมตีเขาอยู่
ไม่ จริงๆเราน่าจะต้องขอโทษเขาเนาะเพราะว่าด้วยความที่เรามีข่าวอะไรเงี้ยแล้วก็มันเหมือนไปโดนหลายๆคนอะไรเงี้ยก็อยากอย่างที่บอกว่าเลยอยากจะขอโทษทุกๆคนเลยที่มีชื่อในข่าว
เออ อืม
อืม
ได้ถามพี่จอยไหมคะที่ลงไอจีตอนไอที่คนจับมาโยงอะคือปล่อยมือแล้วรู้สึกดีอะไร
อะไรนะครับ อ๋ออันนี้ไม่ได้ถามครับ
เราเห็นไอจีนั้นไหม
อืม
เห็น
คิดไหมคะ
ว่าเป็น
ว่ามันเกี่ยว
ถึงเราหรือเปล่า
เรา
มันเกี่ยว
ก็ไม่รู้อันนี้ต้องถามพี่จอย
เขาถามเราเนี่ยแหละว่าคิดว่าเป็นตัวเราหรือเปล่า
ถ้า
เราไม่รู้เราไม่รู้เรา
ก็จะถามเราฉันถาม
เราคิดว่า
ไม่รู้
เรา
เป็นตัวเราไหมจากการที่เราอ่านแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออ
ปล่อยอะไรเรียกว่า ไม่รู้ครับอันนี้ต้องถามพี่จอยเราไม่รู้
จริงๆที่ได้คุยกับพี่จอยนี่คุยยังไงกันบ้าง
<coughs> ก็คุย
ข่าวนี้ไหม
เรื่องใช่เรื่องข่าวอะไรเงี้ยครับ
เรื่องว่า
ก็ขอโทษพี่จอยด้วยเพราะว่า คนก็โจมตีเยอะอะไรเงี้ยก็อยากจะให้ทุกคนอย่าทำเลยเพราะว่า เขาไม่ได้ผิดอะไรเลยครับอย่าไปทำเลย
แล้วอย่างปางล่ะคะ
อเล็ก
กับปางเป็นไงได้คุยกันไหม
งั้นก็คุยครับผมก็ปกติปกติครับผมเพราะว่าก็ถ่ายละครด้วยกันอยู่อะไรเงี้ยครับ
มันทำให้เราแบบมีความสัมพันธ์แบบเพื่อนน้อยลงไหมหรือสนิทกันน้อยลงไหม
อืม
ก็ จริงๆเวลาก็จะทำอะไรก็ต้องคิดเยอะขึ้นนะครับเพราะว่าคือจริงๆเราเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วแต่ว่า
งง เออ
ด้วยการพอมีข่าวอะไรเงี้ยแล้วแบบเขาก็โดนว่าอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบต้องคอยดูแลต้องคอยระวังอะไรนิดหนึ่ง
เออ อืมแล้วมุกกี้เน็ตไอดอลที่
แล้วอีก
แนตตี้อะค่ะนาตาชา
มีข่าวว่าเรา หยอดจีบด้วย
นัตตี้นี่คือเป็นเพื่อนของเพื่อนครับเคยเจอครั้งเดียวเลย
เออ
เออเคยเจอครั้งเดียวเลย
แล้วก็มุกกี้ด้วย นะมีสองคน
มุกกี้ไม่รู้จัก
เออแล้วข่าวมาได้ไงเออข่าวว่าไป
คือ
เอานัตตี้ก่อนนัตตี้ก่อนคือ
เอาทีละคนอเล็กเอา
อาๆๆ
ตี้แนตตี้ยังไงคะ
ทีละคนแนตตี้
อ่ะนัตตี้นั่นแหละ
นัตตี้ก็คือเป็นเพื่อนของเพื่อนครับผมแล้วก็เคยเจอกันครั้งเดียว
อืม
จริงไม่ได้มีอะไรเลย
อืม
ไม่ได้มีอะไรเลยจริงๆครับ
ได้ร่วมงานหรืออะไรกันไหมคะกับน้
ไม่มีครับคือมันคือเหมือนกับก็คือเราเป็น เขาก็คือเรามีเพื่อน
อืม
<chuckles> เรามีเพื่อนแล้วก็เป็นเพื่อนของเพื่อนแล้วก็ไปเจอกันแค่นั้นเองครั้งเดียว
เออ ไม่ได้สานสัมพันธ์ต่อ
เขาเล่นบาสอะไรอย่างงี้ด้วยป่ะคะ
ไม่มีอะไรเลยครับ
เจอที่สนามบาสหรืออะไรยังไงไหมคะเห็นเขาโพสต์รูปเล่นบาส
เห็นบอกว่า
สนามไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวกับเล็กครับผม
หลายคนโยงว่าเขาลงรูปแบบเหมือนสนามบาสมันคล้ายๆกับไลฟ์สไตล์เราอะไรอย่างเงี้ย
กับไลฟ์สไตล์ของเรา
ใช่คือมันก็เป็นอะไรที่คนก็โยงกันไปได้เนาะ
เออ
แบบคือเราชอบเล่นบาสแล้วเขาลงรูปเล่นบาสแล้วมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเล็กเล็กไม่ได้ไปเล่นบาสด้วย
ดูเหมือนเขาอยากจะมีนัยยะกับเราไงเออพูดอย่างเงี้ย
ใช่
get ออกไหมเออ
สื่อคล้ายๆกัน
ไม่หรอกครับ
ให้เขาสื่อ
นะ
เออดูสื่อว่า เอ้ย
เออ
ไม่หรอกครับเล็กว่าเล็กว่าอย่าไปโยงถึงใครเลยเพราะว่างงเหมือนกันที่นัตตี้มาเป็นข่าวเพราะว่าเรารู้จักกันเฉยๆ
อืม
เจอครั้งเดียวเลย
เจอครั้งเดียว
ได้คุยกับน้องไหมคะหลังมีข่าว
ที่
มีครับน้องน้องเขาก็บอกว่าเหมือนกับ มีนักข่าวโทรมาสัมภาษณ์อะไรอย่างงี้เล็กก็บอกว่าเดี๋ยวเล็กพูดให้เอง
อืม
อ๋อ
เพราะมันไม่มีอะไร
แต่ว่าน้องก็พยายามติดต่อมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องข่าวเหรอครับ
<clears throat> ไม่ได้พยายามครับไม่ได้พยายามก็คือเหมือน
พอเป็นข่าว
คือเราไม่ได้คุยกันเป็นประจำอยู่แล้วพอมีข่าวออกมามีชื่อน้องเขาออกมาเนี่ยเขาก็เลยเหมือน
อ๋อ
LINE มาว่าแบบ เออเนี่ย ทำไงอะไรอย่างงี้เล็กบอกเดี๋ยวจัดการเอง
จริงๆอเล็กได้คุยกับจอยไหมคะว่าต่อนี้เราจะให้สัมภาษณ์ถึงสถานคู่จิ้นของเราว่ายังไง ว่าเอาประสานแล้วไม่เอาประสานแล้ว
ไม่ได้คุยกันถึงตรงนั้นครับไม่ได้คุยถึงตรงนั้นครับผม
มันจะได้ไปทิศทางเดียวกัน เอาจริงๆตอนนี้บอกว่าห่างกันแล้วความสนิทมันยังเหมือนเดิมไหมคะ
อเล็ก
ความสนิทเหมือนเดิมไหมเล็กว่า ก็อาจจะน้อยลงเพราะว่าไม่ได้ค่อยได้เจอกันอะไรเงี้ยแต่ว่า ยังเหมือนเดิมนะครับจริงๆแล้วก็คือยังร่วมงานอะไรกันได้อยู่
อืม
อเล็กอย่างที่อเล็กบอกว่ามันมีปัญหาเรื่องของเวลาอะไรเงี้ยมันทำให้แบบความสัมพันธ์ที่มันจะพัฒนาก็คือต้องหยุดลงอย่างงี้ใช่ไหมคะหรือว่ายังไง
ต้องหยุดลงไหมมันเป็นเรื่องของอนาคตอะครับอนาคตเราก็ไม่สามารถบอกได้เนาะ
อืม กับมุกกี้นี่เราไม่รู้จักจริงๆเลยใช่ไหมอืม
ไม่รู้จัก ไม่รู้จักไม่รู้จักเลยครับ
เพราะว่าเขาก็เหมือนแบบอยู่ในแบบเล่นละครของช่องค่ายเดียวกับเราด้วย
ใช่ก็ต้องขอโทษ มุกกี้ด้วยครับผมที่
อืม
โดนลากเข้ามาอยู่ในข่าวขอโทษทุกคนเลยครับมีนั่นแหละทุกคนทุกๆคนเลยอะ
3 คน อืมอืม
อย่างของกรณีพี่จอยค่ะพี่สาวเขาออกมาโพสต์แบบเหมือนประมาณว่าใครทำน้องฉันเสียใจอะไรอย่างงี้
เขาจะปกป้องอะไร
อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เล็กค่อนข้างเครียดครับมันเป็นเรื่องของ ใน social แบบแฟนคลับคนนู้นคนนี้อะไรหรืออะไรประมาณเนี้ยครับเขา อาจจะมีโพสต์ไปถากถางกันอะไรเงี้ยก็อยากจะให้ใน social คือการโพสต์อะไรพวกนั้นหรือว่าการไปคอมเมนต์อะไรไม่ดีอะไรมันมีแต่ทำให้ทุกอย่างแย่ลงอะครับ
อืม
เราก็ใจเย็นๆกันเนาะ
อืม
คิดว่าเขาโพสต์ถึงเราไหมคะ
ทำให้
อ๋อเล็กว่าอันนี้ไม่เกี่ยวครับผม
อืมแต่เราก็เครียดที่แบบว่าแฟนคลับโจมตีกันแต่ละฝ่ายอะไรอย่างงี้เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับผมก็เครียดเครียดพอสมควร
อืม
คือจริงๆเกิดมาไม่ค่อยเจอเรื่องเครียดนะมีช่วงเนี้ยเครียดค่อนข้างเครียดจริงๆ
เออ อืม
อย่างมันมีแฟนคลับบางกลุ่มที่แบบเข้ามาคอมเมนต์เราแล้วก็แบบแสดงความแบบเขาเรียกว่าอะไรเสียใจที่คู่เราแบบ
อาก็ <laughs> ก็ต้องขอโทษด้วยครับแต่ว่า ไม่มีอะไรจริงๆบอกทุกคนให้สบายใจตรงนี้เลย
เอาเป็นว่า meet and greet ครั้งล่าสุดจะไม่เป็นครั้งสุดท้ายถูกไหมครั้งที่ผ่านมา
ก็ต้องรอดูปีหน้ายังไม่รู้เหมือนกัน
เออ เรายืนยันได้ไหมครับว่าคู่เราธีรณีไม่ปิดตำนานอวสานแน่นอนใน
เรียกว่านาทริปฮ่องกงของเธอค่ะ
อย่างที่บอกว่ามันแล้วแต่คนมองอยู่แล้วว่าจิ้นหรือไม่จิ้นอะไรเงี้ยฮะถ้าเกิดยังมีคนจิ้นอยู่มันก็ยังอยู่
ตอนนี้
แล้วแฟนคลับธีรณีล่ะคะว่ายังไง
อันนี้ยังไม่ทราบเหมือนกัน
ไม่มี feedback มาบอกเลยว่าเสียอกเสียใจหรืออะไรยังไง
ก็น่าจะมีบ้างแหละครับแต่ว่าก็อย่างที่ทุกคนอย่างที่บอกอะครับว่ามันแล้วแต่คนคิดจริงๆว่าจะจิ้นหรือไม่จิ้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดยังมีคนจิ้นอยู่ยังไงธีรณีก็ยังต้องเป็นธีรณีครับผม
อืม
กลัวแฟนคลับหายไหมเนี่ยเพราะอย่างแฟนคลับเรา
เออ
เออ
มันก็
เยอะอยู่
เยอะอยู่อะไรเงี้ย
ครับก็
ไม่ใช่
กลัวไหมคือเราไม่ได้เชิงกลัวแต่เวลาเราเจอแฟนคลับ
ระวังระวังหัวมัน
ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามจะเป็นกลุ่มไหนก็ตามเราก็จะ take care เขาให้ดีที่สุดทุกงานอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืม
ก็ไม่มีอะไร
ทุกคนไม่ใช่แล้วมีตัวจริงกว่านั้นอีกไหมคะ
อะไรนะฮะ
มีตัวจริง
ตัวจริงไหมคะ
ตัวจริง
ไม่มีทุกวันนี้ตัวติดกับพี่ชายมากครับผม
ระวัง
เออ
จริงๆ
ตัวมากขึ้น
ต้องระวังขึ้นเยอะครับผม
ลดความขี้เล่นลงไหมคะ
เพราะว่า
เพราะว่าโดนจับตาอยู่
ความขี้เล่นไม่ลด <laughs> ครับผม
<laughs>
เออ
ไม่มีแอบนะ
ไม่มี
ถ้าเจอล่ะถ้าเจอสาวที่ไหนล่ะ
ถ้าเจอก็
น้อง
เจอ
เจอ
ไม่มีแต่ไม่มีตอนนี้ไม่มีตอนนี้ก็มีที่สนิทที่สุดก็คุณแม่ครับ
เออ
ค่ะ ค่ะ
ว่า
ค่ะ
ขอบคุณครับ